ดีเลยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ฉันไก่วันนี้ โอ้ วันนี้ฉันไก่ ข้าวมันไก่ นี่ฉันข้าวมันไก่โอ้โห จานเบ้อเร่อเลย โอ้โหนี่คือข้าวมันไก่ เช้านี้สามเณรฉันข้าวมันไก่ นี่หน้าลิง ดื้อที่สุดแล้ว อืม นี่จบแล้วปีนี้ นะ ฉันอะไรนี่ พวกขอนแก่น แก่นนี่ ดื้อ บ้านอยู่ไหน
ครับ อยู่ปทุมครับ
บ้านอยู่ไหน ปทุมเออปทุมไม่ดื้อ สังเกตได้กินแต่ข้าวไม่กินไก่ นี่ เบิ้ล เบิ้ล ไอ้นนท์ไม่ฉันไม่บทอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้นะไอ้นนท์ฉันไม่บทนี่ไม่ได้นะกรรมฐานไม่ฉันไม่บทนะนนท์เนี่ย ไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย นะ กรรมฐานต้องฉันไม่บท ใช่ไหม เฮ้ยกรรมฐานต้องฉัน นี่ฉันไม่บทไม่ได้นี่ นี่ อุ้ย ขาไก่เดี๋ยวพรุ่งนี้รุ่นอาจารย์มาเลี้ยง ไก่ ไก่เลี้ยงไก่ไก่ไก่คนละห้าชิ้นไปเลย
เค เอฟ ซี ครับ
เฮ้ยอร่อยกว่า เค เอฟ ซี อีก
เอาโอเคซี
อืม จัดเลยแบบสดๆร้อนๆเนี่ย
ครับ
เพื่อนอาจารย์ขายแบบจนรวย อืม เนี่ย โอเค เช้านี้ เช้านี้
ที่ต้องทำบุญที่
ถ่ายรีวิว สามเณร วัดชูจิตธรรมารามฉันข้าวมันไก่พรุ่งนี้ก็จะมีทอดไก่สดๆร้อนๆนำโดยหลวงพี่หลวงพจน์ มานั่งเฝ้านี่ดูพฤติกรรมของสามเณรฉัน ธรรมดา ไก่อีกแล้วสามเณรฉันไก่